รูจุกรูจุกรูจุกรูฮัลโหลฮัลโหลจุกรูงงงงงโอ้ยวันนี้ วุ่นวายเลยตัวนี้ โอ้ยอยากกินข้าวบะ มาให้เอ้ยตัวเกลือให้เด้อ โอ้ตัวนี้น้อยกว่าหมู <laughs> โจเจียโจเจียกันอยู่ทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีงามมื้อเช้าทุกคนของเช้าวันใหม่นะ เมื่อกี้นี่ก็พาทุกคนเบิ่งมาน้อยทุกคนมานี่ มาน้อย มีแปดโตทุกคนเนาะมีแปดโตเก้าโตนี่ อืมโวยวายโวยวาย กะมีคนจองหลายตัวเลยทุกคนเนาะ นี่ตัวนี้น้อยกว่าหมู ป๊าดยินจะเสียงมาเนาะเอากันเอากันเอากัน <laughs> เพิ่นอยากกินนมทุกคน ก็คือหมาเขาเข้ากับมื่นตาได้แล้วก็กินข้าวได้เลยนะ เมื่อวานนี่กะไปต้มข้าวให้มันทุกคนต้มข้าว อ่ายังบ่ทันใส่นมเถื่อนะให้มันกินข้าวละลาก่อนเพราะว่ายันใส่นมแหละ ยันมันติดอ่ะทุกคนเพราะว่านมแม่มันก็มีนะอืม แล้วก็ขี้ดื้อพร้อมทุกคนกินนมงัวกินนมอย่างเนาะหมาน้อยมันจะขี้ดื้อทุกคน มันก็เลยบ่ได้ซื้อให้มัน เนาะ ทักทายสบายดีทุกคนเนาะเป็นอีกมื้อหนึ่งทุกคนเนาะของการเดินทางทุกคนมื้อนี้ก็ได้เตรียมกระเป๋าแล้วทุกคนสิไปไสเนาะบ่อยู่กันเลยเนาะวะเอ้า ประมาณสองมื้อทุกคนมานี่ กระเป๋าทุกคนเตรียมกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะ ก็เอาเครื่องไปบ่หลายทุกคน มื้อนี้ก็ว่าจะไปเอาบุญเอาศีลทุกคนเนาะพูดแหละอยู่ได้แค่พูดแหละมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายพร้อมเนาะกับ อ่าบุญพระธาตุศรีโคตรตะบองทุกคนเนาะหรือว่าพระธาตุเมืองเก่านั่นเองทุกคนเป็นบุญธาตุเนาะ มื้อนี้ก็จะ เป็นมื้ออ่าวันที่สิบสองทุกคนเนาะก็เป็นมื้อสุดท้ายอยู่ที่ท่าแขกเนาะ และก็วันที่สิบสามทุกคนเป็นมื้อสุดท้ายอยู่ที่นครพนมทุกคน กะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบุญช่วงศีลเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าวัดภูจำปาสักกะเฮ็ดบุญคือกันทุกคนเนาะและก็ อ่าบ้านนาฮีก็เฮ็ดบุญทุกคนเนาะอยู่สวรรค์ก็เฮ็ดบุญทุกคนธาตุโพนเนาะก็จะฮ้องไป ยามบุญยามศีลทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ท่ารถอยู่นะ ตอนนี้ก็สวยแล้วล่ะถือว่าสวยอยู่นะสิบโมงแล้วทุกคน รถก็ยังบ่ทันมาเถื่อนะ ปะเดี๋ยวเราจะไปทางหลังเฮือนกันทุกคนเนาะ ไปขอบแม่เขาก่อนว่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่ของเราบ่ได้ไปนำทุกคนเนาะอืม บ่ได้ไปนำซ้ำก็เลยไปเอาบุญไปซื้อบังข้าวหลอกข้าวหลามทุกคนขนมขนมหมากไม้เนาะหมากไม้หมากตอบมาฝากให้เฮือนทุกคนก็ไปบ่หลายมื้อนะประมาณสองมื้อสองมื้อก็มาเนาะ เอาไปเบิ่งกัน นี่อันนี้ก็เฮือนมาเหล่าทุกคน เฮือนมาเหล่าเนาะนี่ มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ต้มเหล้าเถื่อทุกคน แต่ว่าเหล้ากระบองไว้เลยนะ ปะ อืมปุ่นนะเป็ดไก่ ตอนนี้ขันแบบนี้ไว้ทุกคนขันกระแตะไว้ รู้สึกว่าขันแบบนี้แหละตัวเป็ดตัวไก่มันบ่ออกมาทุกคนเนาะแล้วก็บ่เปื้อนเดินพร้อมนี่ เป็ดไก่ทุกคนขันไว้แบบนี้นี่กระแตะ กระแตะน้อยๆนึงแต่ว่าสามารถขันไก่ได้ ขันบ่ขันก็จะมากินข้าวหมาทุกคนนี่ ป๊าด ไปขึ้นเฮือนขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนดีกว่า ตุ๊ก หุ้ยเฮ็ดหยังอ่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้า อุ้ยครัวป่าวะนี่ โหทางพี่ครัวป่าทุกคนทางพี่บ่เฮ็ดของหวานเนาะ แบ่งกันเฮ็ดด้วยนี่นะ เขาเขาเฮ็ดของหวานนี่เขาเฮ็ดของข้าว <laughs> ไปตลาดมาเลยทุกคนนี่เมื่อกี้นี่ก็มาแต่ตลาดยมราชทุกคน นี่ปลาขาวเนาะกองกองละโลทุกคนเนาะโลละสามพันปุ่นนะเฮ็ดยังกินแม่นี่ เฮ็ดยังนี่แผ่ไว้แบบนี้
ดากแห้ง หั่นแล้วปิ้ง
ปีงเนาะตัวนี้เนาะนี่ปีงทุกคน
ดากแห้งไว้กิน
ทางพี่เด้เฮ็ดเมนูยังผัก
ต้ม
ต้ม <laughs> นี่
ต้มใส่เกลือกิน
ใส่เกลือกินด้วยกันต้มมันมันสับปะหลังทางคุณหองทางพี่ยงมันต้นทุกคน
เพิ่นว่างะบ่บ้านนี่นะ
เสียบนะ ไปลิ้นบุญอะไรได้นี่แม่ ยังยังเป็นของฝาก อยากได้ยัง
โอเค
<laughs> ทางพี่เขาฉี่ทุกคนซื้อมาแน่นอนซื้อเป็นเป๋ารถแหละกันแก่มา เนาะคือรถคันนั้นเนาะ รถส่งแถวมาเขาจีกันเลย เอา
งามทงละสิบพันนึง
<laughs> บอกว่าชิบบูดนะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเพราะ
นะ เอาทงสิบพันทงหนึ่งแล้วก็พอ
เดี๋ยวหาซื้อตัวที่มันบบูดทุกคนอยากจะเอาเฮ็ดแบบขาคืนเนาะเพื่อสิฮอดบุญใช่ป่ะเพื่อสิมืดบุญเนาะเขาก็จะขายของเก่าไปฮู้เนาะอ้าวว่าไปทุกคน
กินนี่จะกินอันหันพอ
ไปประมาณนี้ไปบุญกันเด้อพ่อเด้อ
เป็นอีตาหันซื้อข้าวหลามมา
อืม
เดี๋ยวซื้อข้าวจีมาฝาก นี่
มันยังมือ
สอง นี่
มันนี่เอาบุญนี่ตอนแรกนะข้ามไปพุ่นน่ะ
มื้อนี้เอาบุญอยู่นี่แหละ เอาบุญอยู่พระธาตุเมืองเก่า ไปทุกคน ตอนนี้เขาได้รถแล้วนะ เมื่อกี้ก็คือรถรถส้นกันเลย <laughs> เมื่อกี้เขากวักรถสนแถวนะแล้วก็รถพี่น้องมามาแวะอยู่เฮือนเขาก็สิไปลิ้นบุญคือกันทุกคนกันเลยคือรถพี่น้องนี่เราไปเนาะนี่ทุกคนรถเปิดประทุน ข้างหลังแล้วก็ราคาว่ามีนะนั่งอยู่ข้างนอกทุกคนชมวิวนี่กับน้องๆ <laughs> ไปเล่นบุญคือกันอันนี้ก็ได้ไทยบ้านทงทุกคนเอ้ย <laughs> เอากันไทยบ้านทงคือกันแต่ว่ามาอยู่ยมราชนะ นอนพุ่นบ่หรือว่าเมื่อ
มือ
เมื่อบ่
โดย
โอ้น้องสาวทุกคนซื้อน้องหยัง
น้องตา
น้องตา
โดย
พ่อบ่ยังเงียนอยู่บ่นี่หรือว่าจบแล้ว
เรียนมสอง
เอาเฮียมาสองโอ้ ยังน้อยสมัยนี้ใหญ่ไปทุกคน เออ ตัวใหญ่ไปแต่ว่าเฮียมาสองอยู่นะนี่ อ่ะมื้อนี้พักโรงเรียนบ่
บ่บ่ได้พัก
บ่ได้พักพักเอง <laughs> มีพักเองพร้อม
ยังมาพอดี
ยังมาแห้งเนาะคุณอาน้องๆเต็มเลย อันนี้กับน้องชายคุณอาน้องสาว คนข้างในก็คือเต็มรถเลยทุกคน <laughs> ก็เลยอ้าวนางหลังนี่แหละข้างดี ชมวิวนำแล้วก็เย็นพร้อม ไปทุกคนเดินทางกัน อ่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็มาฮอด คิวรถลักสองแล้วนะ เมื่อกี้กะ พี่น้องจอดอยู่ฝากคนทุกคน ก็เลยหย่าข้ามมานะ ฮะมาฮอดแล้ว ตอนนี้สิบสองโมงทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวสิไปหากินข้าวกันเนาะ ก่อนที่จะไปซะนั่นก็ต้องกินข้าวก่อนทุกคน นี่ คิวรถลักสองทุกคน กูนะเกือบก็จนไม่ได้มัดทุกคนวันนี้ ยังไม่ได้มัดเกือบเลย เนาะ มามัดอยู่ห้านเขาพุ่นละ เข้ามาทางไหนก็จะเห็นรถสองแถวเต็มเลยทุกคน ไปแต่ละเมืองไปแต่ละบ้านเนาะ ไปเฮา เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็เข้ามาทางด้านในของคิวรถหลักสองนะ จะมานั่งกินข้าวทุกคน เมื่อกี้ก็สั่งข้าวเปียกหมูกรอบไปนะ อืมเพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวสวยเถื่อทุกคนข้าวเช้าก็กินแต่ไข่ต้มนะอืมก็เลยมาแวะกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่ใน คิวรถหลักสองทุกคนเนาะ ก็คือมื้อนี้ แล้วก็ อ่าช่วงนี้เนาะก็จะเป็นช่วงอ่า เทศกาลแน่บุญพระธาตุเมืองเก่าเมืองเก่ากับคนจะหลายทุกคนมื้อนี้ คนหลายหลายเนาะ ฮ้านพุ่นก็คือแน่นเลยกับเจ้ากินข้าวเนาะแล้วก็รถทุกคน คุณนะรถหลายแฮงเนาะหลายเป็นพิเศษเลย คนหลายเลยทุกคนมื้อนี้ก็ได้ ขามาเขาก็จะมาต่อรถอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคน ก็ยังหลายมื้ออยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อนทุกคนก็อาหารยังพันมาเถื่อนะอืมแล้วกินข้าวแล้วค่อยว่ากันใหม่ทุกคนว่าจะไปใส่ต่อเนาะ อืมหรือว่าสิขี่ล้อหรือว่าจะมีรถมาฮับเนาะเอ้า ตามแต่สถานการณ์ทุกคนตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อนนะ โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากเลย ตอนนี้จังโมงแล้ว ตอนนี้สิบสองโมง สามสิบเอ็ดนาทีทุกคนครึ่งละ พอดีเลยนะกินข้าว กินข้าวก่อนแป๊บนึงแล้วก็ตากพัดลมพร้อมทุกคนนี่มีพัดลมบริการลูกค้าพร้อมนะ อย่างเย็นทุกคนเลย <laughs> มากินข้าวร่วมกันทุกคนเมื่อกี้เราสั่งเป็นข้าวเปียกหมูกรอบนะนี่ หมูกรอบทุกคนเน้นๆเลย น่าประมาณสามสิบพันนะคิดว่าถ้วยหนึ่งสามสิบพันทุกคนเดี๋ยวเบื้องเส้นทุกคน รู้สึกว่าเส้นน้อยเป็นพิเศษนะเออเส้นมันแบบแลบแห้งอะทุกคนมันน้อยแห้งหมดนี้ ข้าวเปียกคือเส้นน้อยแห้ง คนนะ เป็นตานุ่มนะทุกคนเนาะ มาเดี๋ยวมากินข้าวกันทุกคนเลย มา เดี๋ยวกินหมูกรอบก่อนทุกคน อืมอืม เปิดเพลงพร้อมนะ กินไปฟังเพลงไปทุกคน อืม อืม ฮ้อน <laughs> เอาทุกคนตอนนี้กะเฮากะกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ กะคิดอยู่ว่าสิไปรถใดเด้เนาะสิขี่รถสองแถวไปบ่หรือว่าสิขี่รถตุกๆเนาะเออตัดสินใจได้ทุกคนนี่มีคนมาหับได้จักผู้ใดเนาะมาหับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เอา
อุ้ย
สบายดีสบายดีเออ
ยังมาหับเฮาวะ
มาจากทั่วเมื่อกี้
ทั่ววะ
เออมาจากทั่วสวรรค์เขตมา
ม่วนบ่ ม่วนอยู่บ่
โอ้ฮ้อนฮ้อนเออฮ้อนไป
ฮ้อนเนาะ
ไปพระธาตุนางเล่ามาถ้าติดตามในคลิปแล้วกันนะฮะ
อืม อื
ก็ไปผู้เดียวนี่แหละอืมมันมันลำบากก็เลยบ่อยากพาไปนำ
มสำม่วนเนาะ โอเค
ลำบากอีหลี
<laughs> บายเลยเนาะ
<laughs> ฮ้อนขนาดเลย
อ๋อ ทุกคน
บ้านตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่อเมืองท่าแขกแล้วนะฮะเมื่อนี้ก็เป็นบุญพระธาตุเมืองเก่าพระธาตุศรีโคตรบองมือสุดท้าย
มีคนมาหับนะ
<coughs> กะสิพาน้องปาดไปเที่ยวบุญพระธาตุศรีโคตรบองนะฮะมือสุดท้ายนะ
อุ้ย
ขอได้อยู่แนวกินหลายหลายฮะ
พามาเล่นบุญวะนี่ตกลงพามาเล่นบุญโดยเฉพาะเลยวะนี่
พามาลินบุญเออมาบุญมากราบเขายังบ่ได้เข้าไปกราบข้างในเลยเขายังอยู่อยู่ข้างนอก
อืม <laughs>
เออมื้อนี้ว่าจะมีโอกาสอยากเข้าไปกราบเออพระธาตุอยู่ข้างในแล้วก็ขอพรเออขอพร
อืม อืม โอเคโอเค ว่าดีนะ ถ้าเว่าถึงเรื่องพระธาตุศรีโคตรบอง เพิ่นห้ามขอเรื่องความอันนะความฮักเด็ดขาด
อืม
บ่สมหวังเด้
พอแต่เรื่องเงินเรื่องทองแหละเงินทองขาด
โอเค
ขาดช่วงนี้ขาดเออ
เออขาดนะอ่ะซะซะ
บ่เคยขอความรักอย่างเธอนะ <laughs> เออไปไป
เอ้า เอ้าเห็นเขาจะว่าไปเป็นคู่แล้วเพิ่นเห็นเลยนะเพิ่นเห็นเลยไปเป็นคู่แล้วเพิ่นให้เลิกเลยเลย
ว่าเออ
อือ อ่ะอ่ะอ่ะไปไป ไป อือ ไปทุกคน ถามมาเมื่อกี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่บ่จัง
ว่า
บ่ฮ้อน <laughs> อ่ะทุกคน เออสิไปใส่นั้นกันรอติดตามรับชมทุกคนสิไปใส่ก่อนเนาะ เอ้า เออเมื่อถ้าแขนฮ้อนเนาะ อยู่บ้านเฮาเย็นนะ มาทุกคน ตอนนี้ก็คือเราได้ที่พักแล้วนะ เมื่อกี้ขับรถมาหาบ่อนพักก่อน เพื่อจะเอากระเป๋ามาไว้ทุกคน เราพักอยู่ที่ค่ะเฮือนพักสุทธิดา นี่ ก็เจ ห้องเบอร์สองศูนย์สี่ทุกคน อึ๊บ ค่าห้องก็แสนห้าสิบพันกีบทุกคนเนาะถือว่าถูกนะเออถือว่าถูกดี เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งห้องกันทุกคน โอเคเพิ่นก็ยังอยู่ทางหลุม เมื่อกี้ก็เช่าไปสองห้อง ก็สามแสนพอดีทุกคน นี่ห้องเฮาสองศูนย์สี่ทุกคน เอ้าแม่นแล้วนะ เอียดออกเข้ามาก่อน อืม เปิดไฟ แล้วก็เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ละ นี่ เข้ามาแล้วทุกคน ห้องเขาจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ จะมีโต๊ะแต่งหน้าตู้เสื้อผ้า มี เกิบสองคู่เปิดห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มีแอร์พร้อมนะ มีแอร์พร้อม เปิดแอร์ก่อน เปิดตัวไหนเนาะนี่เปิดบ่เป็นบ่เคยใช้ <laughs> บ่เคยใช้อ่ะ เอาเอาแบบช่ำๆเลย ได้แล้วทุกคนนี่ ข้าวไอรีเนาะมีตู้เย็นน้อยพร้อมทุกคนอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่ อุ้ยคักคักคัก เป็นห้องประมาณนี้ทุกคน แสนห้าพอดีอยู่นะ เอาประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะเดี๋ยวสิออกไปใส่นั่นกันรอติดตามรับชมทุกคนว่าว่าสิไปทางไหนก่อนเนาะหรือว่าสิเข้างานเลยหรือบ่เนาะ กะถ้าเบิ่งทุกคนเก็บเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกทีเอา